ก็บเงินมัดจำไปทั้งหมด
310,500ค่ะ
แล้วทำสัญญาไหม
ทำสัญญา
เหมือนคุณทุกอย่างเลย
ครับ pattern เดียวกันหมด
ใช่
ครับ
เฮ้ย ลองดูรูปลองดูรูปลองดูรูป เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดเอาลง ป้า เดี๋ยวก่อน ผิด เดี๋ยวก่อน
พี่
ทีมงานเดี๋ยวก่อน จะบ้าวะทีมงาน ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่นี่นะ เขากำลัง
ไม่ใช่ไอ้ทีมงานมันเปิดผิดจริงแก้ว พี่ไม่ตั้งใจจริง ไม่ตอนแรกจะเปิดไว้ที่หลังมันจริงมันอยู่กับเครื่องนี้ไม่ได้คนอัน โธ่
พี่นี่
เดี๋ยว แก้วไม่ ผิดอย่าไปขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ เอาของคิรินมาขึ้นเอามา